ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานี slope นะครับเป็นเนิน slope ประมาณ33นะครับเป็นการทดสอบในเรื่องของแรงบิดของเครื่องยนต์ 2.2 ในรอบต่ำนะครับดูที่ว่ามันจะขึ้นแบบง่ายดายหรือเปล่านี่เลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถกันด้วย
เติมคันเร่งได้เลย
มาแล้วหนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ตอนนี้เราเหยียบปิดไปแล้วนะครับมิดเลยเอาแบบมิดเลย จะได้ถึง105แบบเมื่อกี้ไหมถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมครับ110ใช้รอบเครื่องประมาณ 1,600 รอบต่อนาทีครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Hat อยากบอก ถึงคุณไม่อยากรู้ แต่เราอยากบอก วันนี้เรามาทดสอบเครื่องยนต์ 2.2 ใหม่กันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทดสอบอะไรบ้างตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานี slope นะครับเป็นเนิน slope ประมาณ33นะครับเป็นการทดสอบในเรื่องของแรงบิดของเครื่องยนต์ 2.2 ในรอบต่ำนะครับดูที่ว่ามันจะขึ้นแบบง่ายดายหรือเปล่านี่เลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถกันด้วยอันนี้เหยียบคันเร่งประมาณ 1,000 รอบนะครับไม่ได้เหยียบอะไรมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกับ instructor สุดหล่อของเราจะพาเราขึ้นเนิน
ครับสวัสดีครับ
เนินตรงนู้นนะครับเนินตรงนู้น ไม่ทราบว่าตอนขึ้นเนินนี่ใช้รอบประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณพันนิดๆครับผมถ้าเกียร์ออโต้พันต้นๆก็สบายมาก
พันนิดๆเนาะ ที่ช่วยตอกย้ำอีกทีว่าเนินนี้สูงกี่องศาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
33ครับผม
33% นะครับดูเหมือนไม่ชันเนาะแต่มันชันนะ หลังจากที่เราไปทดสอบสถานีที่เป็น slope 33 องศานะครับก็ ผ่านไปอย่าง ง่ายดายนะครับด้วยรอบต่ำๆนะเพราะว่าแรงบิดในรอบต่ำอย่างที่บอกมาสูงมากนะครับเมื่อกี้ที่ลองเป็นเกียร์ออโต้ครับอยู่ในตัว Spark ครับมีหยุดกลางเนินนะแล้วก็ออกตัวนะครับออกตัวได้ง่ายมากนะครับ อย่าลืมบอกไปนะครับรถมีการใส่น้ำหนักบรรทุกประมาณ1ตันด้วย ชิวๆนะสำหรับวันนี้นะครับที่สนามทดสอบนะครับเราก็มีรถหลากหลายรุ่นเลยมาจอดโชว์กันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าวันนี้เอารถอะไรมาโชว์กันบ้างเนาะ Isuzu Mu X RS ภายนอกเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมใหม่ก็คือนี่ภายใต้ฝากระโปรงตรงนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.2 163 แรงม้านะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยยังครบครันนะไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาแล้วก็ระบบ ADAS คันต่อไปเนี่ยจะเป็น Highlander นะ Highlander นะสีเทา Elbrus หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่เหมือนกันนะ 2.2 นะครับ ภายนอกก็ยังหล่อเหมือนเดิม นะตอนนี้ดูในงานนะคนมากมายเลยนะที่มาร่วมทดสอบรถกัน อันนี้เป็น Mu X เหมือนกันนะครับก็เป็นสีเทาใหม่นะครับ Elbrus Mu X RS Elbrus เครื่อง 2.2 สวยไหมครับเหมือนคันนู้นเลยนะครับแต่อันนี้จะไม่ใช่ตัว RS จะเป็นตัว Ultimate ขาวมุกถัดมานี่เลยครับอันนี้เป็น4ประตูนะครับเป็น4ประตู ไม่ใช่ Highlander นะมันเป็นตัว4ประตู Cab 4นะครับเป็น4ประตูที่มีความสูงมาตรฐาน เป็นเทอมสีเทาใหม่ Elbrus นะครับเครื่อง 2.2 นะสวยงามมากนะสวยงามเลย อ่ะ ตอนนี้เรามานั่งรอ ขึ้นเสียงกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรารอทดสอบรถกันเอาตรงๆเลยนะครับผมจำไม่ได้เมื่อเช้าเขาพูดอะไรไว้ทดสอบยังไงบ้าง
ผมบอกให้ครับ
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมต้องการ
<laughs> ครับผม
ที่เขายกนิ้วโป้งให้แปลว่าโป้นะผม
ตัวได้เลย ชะลอความเร็วประมาณ 20 ก็ได้ครับตรงนี้ เราจะได้ทดสอบ 20 ถึง 100 ได้
20นะครับ
ใช่ แล้วพอเราออกเลนตรงนะครับ
0 ถึง 100
พร้อมครับ เริ่มคันเร่งได้เลย
ไปแล้วครับ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ตอนนี้เราเหยียบปิดไปแล้วนะครับมิดเลยเอาแบบมิดเลย จะได้ถึง105แบบเมื่อกี้ไหม ถึงว่ามันไม่ยอมเปลี่ยนเดี๋ยวอยู่เลฟทรอนิก ที่สังเกตได้ดีมากๆก็คือในเรื่องของเกียร์นี่แหละ มันไม่เหมือนตัวเก่านะที่มันจะแบบมีตะเข็บหน่อยอันนี้แบบมันจะ เนียนๆไปเลย
กว่า
ใช่
เสียงเครื่องตอนรถเกียร์เปลี่ยนเกียร์ก็ต่าง
ใช่ใช่มันดู smooth ดูมันเนียนอะ
ตัวเสียงเครื่องจะมีความสุขุม
ไง
ผมอธิบายไม่ถูกแต่มันมีความสุขุมกว่า 1.9
อ๋อ1.9มันจะดูแบบโวยวายไปหน่อยให้มันจะคำรามหน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยงความเร็วไว้ที่100เลยครับ
ถ้าเราอยู่เนี้ยดีตอนนี้เราสามารถใช้นี้ได้ไหม
ใช้ paddle shift ได้ครับ
7 8
โอเคพอมันอยู่เกียร์8รอบเครื่องก็จะต่ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยอันนี้ก็คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนาะ
ใช่
ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมครับ
ใช่
110ใช้รอบเครื่องประมาณ 1,600 รอบต่อนาทีตอนนี้
The future. The future. You can hear it from the
Coming from the future. Listen to the loud sound.
โอเคนะวันนี้ก็ขอขอบคุณอินสตรัคเตอร์สุดหล่อมากเลยนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่ๆเช่นกันครับ
ครับผม ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ไปทดสอบขับกันมาแล้วนะครับด่านต่างๆที่เราพาไปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น slope 33นะครับ การออกตัวแบบเหยียบคันเร่งมิดไปเลยนะครับออกตัวดีขนาดไหนนะครับไปดูในเรื่องของเกียร์นะครับมี smooth รอยต่อขนาดไหนนะครับแล้วในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเนียนมากๆเลยสำหรับรถตัวใหม่ของเราวันนี้นะครับและลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถจองรถนะครับหรือทดลองขับนะครับเชิญได้เลยที่อีซูซุควนตึงทั้ง7สาขานะครับเหมือนเดิมเรื่องอะไรที่คุณไม่อยากรู้นะครับคอมเมนต์มาเลยเราจะหาคำตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนสวัสดีครับ